ป่ามามันก็สูงเลย
ค่ะ
แล้วก็บางทีผมถ้าผมมาผมก็จะนัดให้เขาเอาแพ
อ๋อ
bye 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 ดีใจกันครับ
เปิ้นก็ดีใจเนาะแต่งเตรียมกับ
เดินก่อนโทรไป เอาวะ ไอ้ลูกเนี่ย
ที่อยู่ก็น้องก็ทำจิตอาสาอยู่กลุ่มกับผู้ปกครองผู้ปกครองรอน
ครับ เนี่ยหลังใหญ่เนี่ย
มีผี รวด
นี่แหละ เป็นยังไงอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำค่ะ